สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานางสาวปวริศา ฉัตรวิไลเลขที่ แปด และนางสาวอชิรญา พูลเพิ่มเลขที่ สามสิบเจ็ด จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสิบเจ็ด จะมานำเสนอเรื่องกล้องโทรทรรศน์วิทยุค่ะ ดาราศาสตร์วิทยุ Radio Astronomy เป็นสาขาหนึ่งของดาราศาสตร์ที่ศึกษาปรากฏการณ์ในอวกาศต่างๆ ในช่วงคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุเป็นคลื่นพลังงานต่ำ สามารถทะลุผ่านชั้นบรรยากาศของโลกมาได้ ในขณะที่คลื่นอื่นๆ จะถูกบล็อกหรือถูกดูดซับโดยโมเลกุลแก๊สต่างๆ ในชั้นบรรยากาศ การจะเก็บข้อมูลในช่วงคลื่นที่สูงขึ้นไปได้ชัดเจน จะต้องส่งกล้องโทรทรรศน์ที่ออกแบบสำหรับความยาวคลื่นนั้นๆ ขึ้นไปอยู่ในวงโคจรรอบโลก เพื่อลดผลกระทบจากชั้นบรรยากาศ ในขณะที่คลื่นวิทยุเราสามารถสร้างกล้องโทรทรรศน์ที่รับจากบนพื้นโลกได้เลย แถมกล้องวิทยุยังสามารถเก็บข้อมูลจากวัตถุท้องฟ้าในเวลากลางวันก็ได้ ต่างจากกล้องเชิงแสงที่ต้องรอให้ถึงเวลากลางคืนจึงจะเปิดใช้งานได้ค่ะ นับตั้งแต่คาร์ล เจนสกี วิศวกรของเบลล์แล็บ ค้นพบสัญญาณวิทยุจากนอกโลกเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสามสาม ปัจจุบันมีกล้องโทรทรรศน์วิทยุบนโลกมากกว่า หนึ่งร้อย แห่ง กระจายตัวอยู่ในทุกทวีป โดยแบ่งออกเป็น กล้องวิทยุแบบเดี่ยว Individual Radio Telescope และแบบแทรกสอด Interferometer ซึ่งให้จานรับสัญญาณหลายจานเรียงต่อกัน แต่ละแห่งจะออกแบบจานรับสัญญาณให้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสอดคล้องกับความยาวคลื่นของคลื่นวิทยุที่ต้องการตรวจวัด เพื่อให้มีกำลังขยายสูงพอจะแยกสัญญาณดังกล่าวออกได้ กล้องโทรทรรศน์วิทยุแบบเดี่ยว Individual Radio Telescope เป็นกล้องโทรทรรศน์กำลังขยายไม่สูงสำหรับศึกษาวัตถุท้องฟ้าในช่วงคลื่นวิทยุความยาวคลื่นระดับมิลลิเมตร ประกอบด้วยตัวเมาท์กับจานรับสัญญาณ Single Dish แบบจานดาวเทียมหรือเป็นเสาอากาศ Antenna รูปร่างต่างๆ ก็ได้ กล้องวิทยุแบบเดี่ยวที่สำคัญ Arecibo Observatory ขนาด สามร้อยห้า เมตร เมืองอาเรซิโบ เครือรัฐเปอร์โตริโก โรเบิร์ต ซี ไบล์ กรีนแบงก์ เทเลสโคป จี ที บี ขนาด หนึ่งร้อย เมตร พาร์ค เรดิโอเทเลสโคป ขนาด หกสิบสี่ เมตร ตั้งอยู่ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย
กล้องวิทยุแบบเดี่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ ได้แก่ เลทัน หกร้อย มีขนาด ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เมตร เป็นกล้องวิทยุที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่เซเลนชุสกา ประเทศรัสเซีย ประกอบด้วยกระจกปฐมภูมิสี่เหลี่ยมผืนผ้าต่อกันในแนวรัศมี มีกระจกทุติยภูมิเป็นวงแหวนอยู่ล้อมรอบ สัญญาณวิทยุจะสะท้อนจากกระจกปฐมภูมิไปยังกระจกทุติยภูมิ ก่อนจะสะท้อนเข้าเครื่องรับสัญญาณค่ะ ต่อไปจะเป็นกล้องโทรทรรศน์วิทยุแบบแทรกสอดสัญญาณ หรือ Radio Interferometer ประกอบด้วยกล้องวิทยุหลาย ๆ ตัวเรียงต่อกัน อยู่เป็นกลุ่มหรือจะเป็นเครือข่ายของกล้องวิทยุที่อยู่ห่างกันข้ามทวีปก็ได้ มีไว้ศึกษาโครงสร้างภายในของวัตถุที่อยู่ห่างไกลมาก ๆ อย่างเช่นใจกลางกาแล็กซีอื่น ๆ ซึ่งต้องใช้กล้องที่มีกำลังขยายสูงมาก ๆ ถึงจะสังเกตเห็นได้ ซึ่งลำพังกล้องตัวเดียวไม่สามารถทำได้ จึงต้องใช้กล้องหลาย ๆ ตัวทำงานร่วมกัน รวมถึงศึกษาคลื่นวิทยุคลื่นยาวในระดับเซนติเมตรจนถึงหลายเมตร ตั้งแต่คลื่นจาก เอ จี เอ็น ที่อยู่ไกลออกไปมาก จนถึงคลื่นที่เหลืออยู่จากเอกภพยุคแรก ๆ ในประเทศไทยนะคะ เราก็มีกล้องวิทยุเช่นเดียวกันค่ะ ปัจจุบันสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน มีกล้องโทรทรรศน์วิทยุที่สามารถใช้งานได้จำนวนหนึ่งตัว ซึ่งเป็นกล้องขนาดเล็ก มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่จุดห้า เมตร ช่วงความถี่ที่ศึกษา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ หรือความถี่มูลฐานของอะตอมไฮโดรเจนที่เป็นกลาง สถานที่ติดตั้งคืออุทยานดาราศาสตร์สิรินธร สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ภารกิจหลักการใช้กล้องโทรทรรศน์วิทยุตัวนี้ เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนในห้องปฏิบัติการดาราศาสตร์วิทยุ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ไปจนถึงระดับอุดมศึกษา รวมถึงใช้ประกอบการอบรมให้กับนักศึกษาทั้งในประเทศและนอกประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์วิทยุและวิศวกรรม แก่นักศึกษาและบุคลากรที่เห็นความสำคัญของดาราศาสตร์วิทยุในประเทศไทย รวมไปถึงกระตุ้นความสนใจให้กับนักศึกษาหรือผู้สนใจในสาขาอื่นให้เข้ามาเรียนรู้ในด้านนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ